กลายเป็นรูดอฟพะกู คำถามอันนี้ของคนหรือใช่คนหรือเปล่าวะเฮ้ยก็ได้อยู่
ดูถ่ายนู่นด้วยแต่ที่ไปซื้อมาเมื่อวานอ่ะ เออแม่งปล่อยชิวเลยอะอะไรมึงวางแค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
เจ็ดแล้ว
มึงช่วยข้างบนล่ะ
เอาละครับวันนี้เราก็ vlog กันอีกแล้วเราจะไปกันที่ไหนสักที่หนึ่ง <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ยังหาไม่เจอว่าไปที่ไหนแต่ว่าหลักๆก็คือเราจะไปซื้อของมาตกแต่งบ้านกันนะแต่งต้น christmas กันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันแหละว่าเราจะเจอร้านหรือเปล่าหรือว่าไปปุ๊บร้านมันจะปิดหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเราว่ากัน ไปเลยไป เอาละระหว่างรอรถติดเดี๋ยวไปดูกันได้รถแม่งติดแบบโคตรติดนะติดแบบ ติดมากแดงเถือก ก็ระหว่างนี้เราก็มาพูดถึงประวัติวัน christmas กันดีกว่าว่าไอ้ christmas เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันเป็นมายังไงทำไมมีแต่คนแบบโอ้โหตื่นเต้นใกล้ถึงวัน christmas แล้วใกล้แบบปีใหม่แล้ว christmas เนี่ยเป็นเทศกาลทางศาสนาของศาสนาคริสต์ซึ่งจริงๆก็คือวันเกิดของพระเยซูนั่นแหละถามว่าเราทราบวันเกิดของพระเยซูไหมเราไม่ทราบนะ
เขาแค่แบบเดาขึ้นมาว่ามันควรจะเป็นประมาณวันนี้แหละช่วงช่วงวัน christmas นี่แหละวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเพราะถ้าเกิดย้อนกลับไป เก้า เดือนเนี่ยมันจะเป็นวันที่พระแม่มารีเนี่ยได้รับหมายสารจากพระเจ้ามาว่าแบบเออคุณจะตั้งท้องนะ โดยที่ไม่มีสามี <laughs> ก็ไม่รู้ยังไงนั่นแหละก็จะตั้งท้องท้องออกมาเป็นพระเยซูนั่นเองซึ่งก็เลยนับเป็นแบบปกติ เก้า เดือนก็เก้าเดือนมาเสร็จปุ๊บก็เนี่ยคลอดออกมาเป็นพระเยซูก็เลยว่าอ่ะเนี่ยแหละคือวันเกิดของพระเยซูซึ่งก็เป็นวันที่ควรจะเฉลิมฉลองเหมือนเรามีลูกอย่างเงี้ยก็แบบเออเฮฮาปาร์ตี้จัดเฉลิมฉลองกันแล้วก็จะมีนักบุญท่านหนึ่งเนี่ยแหละซึ่งอยู่ในศาสนาคริสต์เหมือนกันก็คือนักบุญนิโคลัสซึ่งถ้าเกิดคนทั่วไปที่รู้จักกันก็คือ santaclaus
นั่นแหละก็คือตามประวัติก็ประมาณนั้นอ่ะคร่าวๆเดี๋ยวจะลงลึกไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นการ talk ไม่ใช่เป็น vlog แทนเดี๋ยวไปหาร้านก่อนตอนนี้จะเลยละคิดว่าจะเลยจะเลยร้านละ โอเค ไปไปดูร้านกันดีกว่า อ่ะแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะฮะกับคลังสินค้าแถวพระรามห้าเนอะใช่ป่ะมันเรียกว่าอะไรวงเวียนพระรามห้าเลยคริสตัลราชพฤกษ์มาประมาณสักกิโลสองกิโลไม่เกินสองกิโลอ่ะแล้วก็เนี่ยมันจะเจอเจอเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลยช่วงปีใหม่ christmas เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันหรือเปล่าจากตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะผู้ใส่ลุงป่ะมีทุกสีใส่เข้าไป <laughs> ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งจัดอันนี้เขาขายอยู่เส้นละสิบสองเส้นร้อยแปดสิบบาท ต้น christmas อะสีเขียวอยู่แล้วเราต้องหาสีแดงไว้เพิ่มแดงอันนี้ดีกว่าปะนี่ปะ อ๋อ อ้าวแล้วแดงไปไหนอะ หมดแล้วเหลือแต่ม่วงแดงเขาน่าจะเอาไปหมดแล้วมั้ง หมดร้านหรือเปล่าวะเราไปเดินดูฝั่งนู้นกันดีกว่าเฮ้ยเออไอ้นี่สวย อันนี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า เนาะหิมะตกขาวๆหน่อยถือว่าใช้ได้อ่าไปหนึ่งกรัมเดี๋ยวไปดูทางนู้นดีกว่าว่าเขาได้อะไรกันไปบ้างแล้ว นี่นะซื้อนี่ไปนะทูนี่แล้วก็ได้อันนี้มา อันนี้เป็นเอ่อที่คล้องพวกแบบ
ของหน้าบ้านนะว่าแบบบ้านเราเนี่ยยังจัดงาน christmas อยู่นะก็จะเอาไอ้พวกเนี้ย
ไปคล้องไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็มีอะไรที่ต้องซื้ออีก กวางเรนเดียร์ คำถามอันนี้ของคนหรือใช่คนหรือเปล่าวะเล็กจัด ดู เล็กจัดจัด กลายเป็นรูดอฟแล้วกู อ่ามีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้ นี่ อันนี้ได้ไหมเข้าธีมมะมันไม่มีอันใหญ่อะดิทุกคนคือมันมาแต่แบบเนี่ย ถ้าเกิดอยากมาซื้อแบบแจกเด็กๆอ่ะได้อยู่นะคิดว่าอันเนี้ยเอ้ยอันนี้สวยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย ได้ยินเสียงปะ คิดว่า work คิดว่า work เรามีอะไรอีกอะหมวกซานต้าหมวกซานต้าเนี่ยทุกคนต้องมีนี่ได้ป่ะ นี่คน ร้อยหกสิบบาท หมวกซานต้ามีไฟคละแบบ Santa Claus is coming to town เหมือน santaclaus ขึ้นมายังเนี่ยใกล้ซานต้าแล้วนะ เนี่ยไปอย่างนี้เลย อยากได้เข่าอ่ะไม่มีเข่าอ่ะเราต้องเอาอะไรอีกอ่ะเราไปจัดเข้าธีมอีกอ่ะชุดใส่ไม่ได้มั้ง ชุดมันใหญ่ไหมอ่ะ เฮ้ยก็ได้อยู่ <laughs> เหมือนยังเหมือนยังโอ้โห มาอย่างครบเลยกางเกงผมจะใช่เหรอพี่โปรโมทร้านเลยทันทีว่ากางเกงไม่น่าจะได้นะ รัดจัด อ่านี่นะแล้วก็มีไฟตกแต่งต้น christmas ด้วยสำหรับคนที่ชอบนี่ไงวิบวับวิบวับอ่าแล้วก็มีหูกวางเมื่อกี้ที่รีวิวไป
มี
อันนี้ดี
มีซานต้าก็ต้องมีเรนเดียร์นะจ๊ะ
อันนี้เท่าไหร่นะสามสิบบาทใช่ป่ะสามสิบบาทสี่อันร้อยป่ะ
อันนี้อะไรยี่สิบ
ไม่รู้เหมือนกันราคาบอกเลยไม่รู้เดี๋ยวเช็คบิลมาก็รู้เอง เราไปจ่ายตังค์ดีกว่าฮะของเราได้มากันเนี่ยเต็มเต็มคันรถละแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรนะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีของตกแต่งอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึงว่าเราจะไปหาซื้อพวกกล่องกล่องที่เราจะมาแพ็คของขวัญแจกเด็กๆนะพวกกล่องขนมอะไรพวกเนี้ยเราจะไปหาซื้อที่ไหนกันแต่ตอนนี้ได้ของตกแต่งออฟฟิศมาแล้วระดับหนึ่งนะเต็มรถเข็นเลยเต็มอยู่ เดี๋ยวลองลองดูว่าหมดเนี่ยเอาเนี่ยเต็มรถเข็นเนี่ยจะเท่าไหร่ อ่าเราก็ได้แล้วนะฮะราคาทั้งหมดตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะกับของหนึ่งตะกร้าเต็มๆแน่นๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแต่งบ้านเรานะแต่งต้น christmas แต่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาสวยหรือเปล่าในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทแต่ไม่รวมต้น christmas นะกับของที่เราพอมีอยู่แล้วเมื่อปีก่อนๆก่อนๆก่อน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 เนี่ยเยอะๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง
วันนี้เราก็มาจัดไอ้นี่กันต้น christmas กวาดที่กวาดที่กวาดทางแล้วมันจะเริ่มต่อไงวะเนี่ยอ๋อมันเป็นที่ต่อนี้โอเคงั้นอันนี้ก็โอ้เราหนีบนิ้ว แม่งก้นแรงเลยหนีบนิ้ว ดูถ่ายถ่ายนู่นน่ะดูถ่ายนู่นน่ะแต่ที่ไปซื้อมาเมื่อวานอ่ะ เออแม่งปล่อยชิวเลยอ่ะ
เรามาเริ่มประกอบเลยดีกว่า ตอนนี้ถึงคราวที่ศิลปินตัวจริงต้องออกโรงนะฮะ
เออ
ผู้ที่เราซื้อมาเมื่อวานเมื่อคืนใครจำได้นะฮะ อย่าลืมไปอุดหนุนเขานะครับ คลังสินค้าพระรามห้า อย่างแรกมี christmas ต้องมีหิมะ นี่เราจะเปรียบเสมือนว่าเป็นหิมะแล้วกันนะ เอาวางกองไว้ข้างล่างก่อนวับ
หิมะในอากาศร้อน
นี่ไงศิลปะที่ลงตัวเห็นไหมทุกคน
อะไรมึงวางแค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
มึงช่วยข้างบนล่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ งานปีกาโซ่
โอเค
ทุกคนอาจจะมองไม่ออกนะฮะ แต่ผมมองเป็นรูปร่างที่สวยงามมาก Oh my god! เอาละฮะก็มาถึงช่วงสาระมีอยู่จริงนะครับกับการตกแต่งต้น christmas ของเรานะครับที่เรานั่งตกแต่งกันมาทั้งคืนคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงถ่ายตอนกลางคืนไม่ใช่อะไรนะฮะเราตกแต่งกันมาทั้งวันทั้งคืนนะกว่าจะได้ต้นนี้ขึ้นมานะครับผมอ่ะผมจะอธิบายว่าทำไมเนี่ยเราตกแต่งกันเริ่มต้นจากตัวต้น christmas เลยนะครับต้น christmas เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าต้นไม้ในสวงสวรรค์หรือต้นไม้แห่งชีวิต
ซึ่งในพระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์เนี่ยเขาเปรียบพระเยซูเจ้าเนี่ยเหมือนต้นไม้แห่งชีวิตนั่นเอง
มาดูด้านบนสุดนะครับที่เราจะเห็นเป็นดาวอยู่จริงๆมันควรจะเป็นดาวสีทองนะครับเรียกว่า Star of Bethlehem เป็นดาวที่สว่างที่สุดนะครับสว่างไสวที่สุดในวันที่พระเยซูเจ้าเนี่ยประสูติลงมายังโลกมนุษย์ของเรามาต่อกันที่อันนี้เลยครับ Christmas Well Christmas Well นี่คืออะไรมันคือพวงมาลัยดอกไม้นั่นแหละ
ที่เห็นว่าสงสัยว่าทำไมตามบ้านที่ต่างประเทศหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมาตกแต่งกันหน้าบ้านหน้าประตูแถวช่องทางเข้าที่มันเข้าบ้านได้อะ
เพราะว่าอันเนี้ยมันเปรียบเสมือนมงกุฎหนามที่เป็นของพระเยซูวันที่พระเยซูเนี่ยถูกนำไปตรึงกางเขนนั่นเองอันเนี้ยเป็นตัวที่เอาไว้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเหมือนกับตามที่แบบศาสนาพุทธเรามีแต่ละศาสนามีนะครับของปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเพราะเป็นความเชื่อว่าเมื่อใกล้ถึงวัน christmas เนี่ยจะเป็นช่วงที่มีด้านพลังลบเนี่ยมากที่สุดอ่ะมาต่อกันที่อันนี้เลยอันนี้คืออะไรครับไอ้กวางกวางรูดอฟนั่นเองกวางรูดอฟเนี่ยเป็นกวางที่มีชื่อเสียงที่สุดนะครับของ santaclaus
ที่ผมหยิบขึ้นมาคนอาจจะสงสัยว่าก็รู้อยู่แล้วกวางรูดอฟรู้จักนี่ครับผมจะหมายถึงกระดิ่งทำไมเออคนถึงห้อยกระดิ่งไว้บนต้น christmas กระดิ่งเนี่ยแสดงเป็นสัญลักษณ์ของความแบบรื่นเริงงานสังสรรค์การเริ่มต้นของวันเทศกาลต่างๆ
ช่วงวัน christmas เนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเขาก็จะมาแบบสั่นกระดิ่งสั่นระฆังกันนะครับว่าแบบอ้าวเทศกาล christmas เนี่ยเราเริ่มแล้วมาเรามาแบบสนุกมา enjoy กันวัน christmas กันเถอะนะครับผมเพราะวัน christmas เนี่ยอย่างที่บอกไปว่า
ทุกที่เนี่ยไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยปิดหมดนะครับถ้าเกิดไปทางยุโรปเนี่ยเขาจะปิดกันหมดเลยนะครับถือเป็นวันที่เที่ยวแล้วก็พักผ่อนนั่นเอง
นี่ครับกลมๆแดงๆอาจจะงงว่าไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมันคืออะไร
จริงๆ มันคือสัญลักษณ์ของแอปเปิลครับแอปเปิลเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบนะครับแอปเปิลคือผลไม้บนสวรรค์นั่นเองนะครับในสวนอีเดนนะครับ
ถ้าเกิดคนไม่รู้จักเนี่ยในตามพระคัมภีร์แบบอาดัมกับอีฟนะครับผู้หญิงกับผู้ชายคนแรกที่ลงมายังโลกมนุษย์โดยที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานะเขาโดนส่งมาเนี่ยเพราะเขาแอบไปกินแอปเปิลบนสวรรค์นั่นเองนะมาต่อกันที่อันนี้อ่าผมอาจจะถือมาผิดรูปนิดนึง อันนี้เป็นเขาจะเรียกว่าเป็น candy cane นะถ้าเกิดเห็นตามรูปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นโค้งๆเป็นเหมือนไม้เท้าแต่จริงๆแล้วมันคือตัว J ครับทุกท่านตัว J ย่อมาจากคำว่า Jesus Jesus เนี่ยก็แปลว่าพระเยซูนั่นเองก็ทำไมถึงเขาถึงทำเป็นสีแดงและสีขาวเปรียบเสมือนพระเยซูท่านเนี่ยสีแดงเนี่ยเป็นเหมือนพระโลหิตครับแล้วก็ความอบอ้อมอารีส่วนสีขาวเนี่ยแสดงถึงความบริสุทธิ์ของท่านฮะเขาเลยทำมาเป็นสีนี้สีแดงและสีขาวนั่นเองส่วนสีอื่นๆที่เรามาเห็นอ่ะทำไมต้น christmas เป็นสีเขียวสีเขียวอย่างที่บอกไปคือต้นไม้แห่งชีวิตสีเขียวแสดงถึงความเป็นนิรันดร์นั่นเองนะครับหรือความเป็นเหมือนแบบคงอยู่ตลอดไปเพราะว่าไอ้ต้น christmas เนี่ยต้นสนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
มันจะเป็นต้นไม้ที่เขียวขจีตลอดทั้งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะเขียวอย่างเงี้ยตลอดเวลา
มาถึงไอ้นี่ครับสีทองฮะสีทองที่เราใส่กันอ่ะเพราะอะไรนั่นแหละครับหมายถึงความสว่างไสวของดวงดาวนั่นเองอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือถุงเท้าถุงเท้าอันเนี้ยไม่เล่าไม่ได้คนอาจจะสงสัยว่าไอ้ถุงเท้าเนี่ยทำไมเขาถึงไปห้อยไว้ที่เตาผิงอ่าอาจจะงงกันใช่ไหมฮะคือมันมีประวัตินักบุญเนี่ยเซนต์นิโคลัสเนี่ยครับผมหรือ santaclaus ของเราเนี่ยฮะ
เคยได้ช่วยครอบครัวครอบครัวหนึ่งไว้ครับเขายากจนมากท่านนักบุญก็แบบเอ้ยทำยังไงดีก็เลยได้แอบหย่อนทองลงไปครับในเตาผิง
แล้วไอ้หย่อนทองไปเนี่ยมันดันไปตกลงในถุงเท้าครับที่เขาตากไว้ว่าแบบเตรียมแบบผิงไว้ในเตาผิงให้มันแห้งถุงเท้าแห้งเนี่ยมันเลยตกลงไปครับเลยกลายมาเป็นตำนานครับว่าที่ฝรั่งเนี่ยจะห้อยถุงเท้าไว้หน้าบ้านห้อยไว้รอบเตาผิงเนี่ยเพื่อที่หวังว่าเราจะได้รับแบบของรางวัลจากเซนต์นิโคลัสหรือว่า santaclaus ให้เราในช่วงวัน christmas นั่นเองอันนี้ก็เป็นแค่ช่วงสาระน่ารู้นะครับที่ว่าไอ้ตกแต่งต้น christmas เนี่ยเราตกแต่งไปทำไมแล้วก็ไอ้ของที่เราเลือกมาตกแต่งเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรบ้างก็ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับผมทั้งหมดนี้จาก ไบเบิล ดอท คอม นะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเราจะทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ท่านได้มีสาระน่ารู้และสนุกไปกับพวกเราอีกวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ